สาม เคล็ดลับง่ายๆที่ทำให้แบรนด์เสื้อผ้าโต แต่คนส่วนใหญ่มองข้าม ใครที่มีปัญหาว่าทำแบรนด์เสื้อผ้ามาแล้ว หก เดือน หนึ่ง ปี สอง ปี ทำไมแบรนด์มันไม่โตสักที วันนี้คุณจะต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยค่ะ เพราะคุณอาจจะกำลังติดปัญหาตรงนี้อยู่ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยมาเริ่มกันที่เคล็ดลับข้อที่หนึ่งเลยนะคะ บอกเลยว่ามันเป็นเคล็ดลับง่ายๆที่คนมองข้ามจริงๆ ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือความสม่ำเสมอในการโพสต์ วันนี้คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่รู้สึกว่าเฮ้ย คอนเทนต์ยังไม่ดีเลยอะ ไม่รู้จะโพสต์อะไรอะ คิดแล้วคิดอีก คอนเทนต์นั้นดีไหม คอนเทนต์นี้ดีไหม เฮ้ย รู้สึกว่ายังไม่ดีเลย งั้นไม่โพสต์แล้วกันการที่คุณเป็นแบบนี้มันทำให้ขาดความสม่ำเสมอในการโพสต์ที่หน้าเพจ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยถ้าคอนเทนต์ไม่ดีไม่โพสต์ดีกว่าโพสต์ถูกไหมคะ แต่มนบอกเลยว่าถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจออนไลน์ คุณเป็นร้านค้าออนไลน์ การที่คุณโพสต์ที่หน้าแฟนเพจหรือใน ไอ จี ก็แล้วแต่ การที่คุณโพสต์ทุกวัน มันเปรียบเสมือนเป็นการที่คุณเปิดร้านทุกวัน นึกออกไหมคะว่าฉันยังอยู่นะจ๊ะ ฉันเปิดร้านอยู่นะจ๊ะ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่โพสต์ทุกวัน มันเป็นเหมือนการที่คุณเปิดร้าน บางวันเปิดร้าน บางวันปิดร้าน ปิดปิดเปิดเปิด แล้วลูกค้าที่เขาส่องคุณอยู่อ่ะ เขากำลังเล็งว่าเฮ้ย จะเอาดีไม่เอาดี เอาดีไม่เอาดี แล้วสมมุติว่าเขาขับรถผ่านหน้าร้านคุณทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน บางวันเปิด บางวันไม่เปิด บางวันเปิด บางวันไม่เปิด คุณคิดว่าลูกค้าจะคิดยังไงคะ อันนี้เป็นเคสของออฟไลน์ ซึ่งมันเปรียบเสมือนในออนไลน์ การที่คุณโพสต์เปรียบเสมือนการเปิดหน้าร้านของคุณ ดังนั้นวันนี้คิดอะไรได้ โพสต์ออกไปก่อน นึกออกไหมคะ ถ้าคุณไม่โพสต์สม่ำเสมอทุกวัน มันเป็นเหมือนการที่คุณปิดร้านบ่อยๆอะค่ะ ลูกค้าที่เขาส่อง เขาเล็งแล้วว่าจะเอาชุดนี้จะเอาตัวนี้ กลายเป็นว่าเขาก็ลังเลไม่มั่นใจ กลายเป็นเขาก็ไม่สั่งของคุณสักที ดังนั้นมันเป็นเคล็ดลับที่โคตรง่าย แต่หลายๆคนมองข้ามเพราะคิดเยอะ เพราะคิดว่าเฮ้ยรูปฉันยังไม่ดีเลย คลิปฉันยังไม่ดีเลย ฉันยังมีคอนเทนต์ที่ดีไม่พอ ก็เลยไม่โพสต์จริงไหมคะ ถ้าจริงกดหนึ่งมาให้มนนิดนึงนะคะ แล้วคุณลองเอาตรงนี้ไปปรับดู มนเชื่อว่าแค่คุณโพสต์กลับมาโพสต์ทุกวันน่ะ คุณก็สามารถมียอดขายที่เพิ่มขึ้นได้แล้วนะคะ มาต่อกันที่เคล็ดลับข้อที่สอง เคล็ดลับข้อที่สองนั่นก็คือความเร็ว เออ วันนี้สมมุติว่าเวลาที่เรามีไอเดียดีๆอะไรก็แล้วแต่ แทนที่เราจะทำเลย เรากลับมาคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกทำไม่ทำดีทำไม่ทำดี กลายเป็นว่าไอเดียที่คุณคิดอยู่ๆไปโผล่ที่ร้านนู้นโผล่ที่ร้านนั้น คุณเคยเจอเคสแบบนี้ไหมคะ ดังนั้นวันนี้คุณคิดอะไรได้ คุณจะต้องทำออกไปเลย ดีไม่ดีเดี๋ยวรอ feedback กลับมาอีกทีนึง มันดีกว่าการที่คุณคิดว่าจะทำไม่ทำ ทำไม่ทำ ทำไม่ทำ สุดท้ายอะค่ะ มันไม่มี feedback กลับมา เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราคิดว่าจะทำนั้นอะสรุปแล้วมันดีหรือไม่ดี แล้วสุดท้ายก็จะมีร้านนั้นร้านนู้นร้านนี้ เอาไอเดียนั้นไปทำ คุณเคยเจอเคสแบบนี้ไหมคะ ถ้าคุณเคยเจอเคสแบบนี้กดสองมาให้มนหน่อย ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆ สมมุติว่าวันเนี้ยอะสมมุติย้อนกลับไปเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้ว คุณคิดว่าเฮ้ย เฮ้ย สถานการณ์โควิดกำลังมา รู้สึกว่าอยากจะทำแมสให้มัน match กับชุดทำงานของคุณ คุณก็คิดอยู่นั่นทำดีทำทำดีไม่ทำดีทำดีไม่ทำดี สุดท้ายเฮ้ยร้านนั้นก็ทำแล้วร้านนี้ก็ทำแล้วร้านนู้นก็ทำแล้ว กลายเป็นว่าคุณมาทำทีหลังเขา แทนที่คุณจะแบบว่าได้ยอดมหาศาล คุณอาจจะได้ยอดมานิดนึง อะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่เราอะทำช้าเกินไป ดังนั้นวันนี้คิดอะไรได้ คิดไอเดียดีๆอะไรได้ ให้ take action ออกไปก่อน แล้วรอ feedback จากลูกค้ากลับมาว่ามันดีหรือไม่ดี แล้วเราค่อยปรับปรุง แล้วไปต่อ เอาจริงๆธุรกิจทุกวันนี้ที่ยังสามารถเดินหน้าไปได้ มันเกิดจากตรงนี้เลย คือเราจะคาดหวังว่าให้ทุกสิ่งที่เราทำมัน feedback ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้อยู่แล้ว แต่เราสามารถคาดการณ์ได้ว่าเฮ้ยทำแบบนี้น่าจะดี ทำแบบนี้น่าจะดี แล้วลองทำไปก่อน แล้วเอาผลลัพธ์อะค่ะ มาเป็นตัวตัดสินว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันดีอะมันดีจริงหรือเปล่า เราจะได้ไปต่อข้างหน้าเรื่อยๆ เพราะถ้าวันนี้คุณไม่มีการคิดใหม่ ทำใหม่ ไอเดียใหม่ๆออกมา ให้มันรวดเร็วอะค่ะ คุณก็จะเป็นเหมือนแบรนด์ที่ย่ำอยู่กับที่ แล้วสุดท้ายอะค่ะ คนที่มาข้างหลังเขาก็แซงหน้าคุณไปแล้ว คุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมคะ เหมือนคุณเริ่มต้นมาก่อนเพื่อน หรือใครก็ได้ใน Facebook อะไรเงี้ย เราก็เห็นแบบ เฮ้ย ฉันเริ่มต้นมาก่อนเขาต้องปีนึง แต่ทำไมอะเขาเริ่มทำทีหลังเราอีกอะ แต่เขาแซงหน้าเราไปแล้ว นึกออกไหมคะ ดังนั้นวันนี้คุณมีไอเดียดีๆอะไร ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ เป็น product หรืออะไรก็แล้วแต่ คิดเร็ว ทำเร็ว แล้วรอ feedback จากลูกค้าค่ะ เป็นตัวตัดสิน นึกออกไหมคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ง่ายไหม ง่าย แต่คนทำไหมคะ ไม่ค่อยทำ ดังนั้นคุณลองเอาตรงนี้ไปปรับ ทำแบรนด์ให้เป็นแบรนด์ที่ไซส์แบบว่าเคลื่อนไหวเร็ว <laughs> นึกออกไหม ทำแบรนด์ให้มีความรวดเร็วอยู่ตลอดเวลา มีไอเดียใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้ลูกค้าไม่เบื่อคุณและแบรนด์ของคุณจะเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ มาต่อกันที่เคล็ดลับข้อที่สามค่ะ นั่นก็คือคุณจำเป็นจะต้องใช้ฟีเจอร์นี้ในการ support เคล็ดลับข้อที่หนึ่งและเคล็ดลับข้อที่สองนั่นก็คือวันนี้การทำโซเชียลมีเดียใช่ไหมมันมีฟีเจอร์หนึ่งที่ซึ่งดีมากๆนั่นก็คือฟีเจอร์ในการกำหนดเวลาโพสต์คือเราต้องยอมรับนะว่าวันวันหนึ่งอะเราจะมีช่วงที่แบบเฮ้ยไอเดียแบบพุ่งพล่านมากๆคุณนึกออกปะฉันอยากจะทำคอนเทนต์นั้นฉันอยากจะทำสิ่งนี้ฉันอยากจะทำคอนเทนต์นู้นแล้วเวลาที่คุณมีไอเดียพุ่งพล่านนะคะคุณควรจะทำคอนเทนต์ตรงนั้นออกมาเลยแล้วคุณก็เซตเวลาโพสต์ไปเลยโพสต์วันนี้จะโพสต์สามโพสต์ใช่ไหมหนึ่ง สอง สามคุณก็เซตเวลาโพสต์ไปเลยของพรุ่งนี้สมมุติว่าอยู่ๆคุณคิดได้สิบไอเดียในการโพสต์อย่างเงี้ยคุณก็ทำมันเลยสิบโพสต์แล้วคุณก็เซตเวลาโพสต์เอาไว้เลยซึ่งมนจะบอกว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่โคตรดีเอาจริงๆอย่างของมนยิ่งถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ทำธุรกิจหรือทำแบรนด์มากกว่าหนึ่งแบรนด์ฟีเจอร์เนี่ยโคตรดีโคตรสำคัญเพราะมันจะทำให้ support ข้อหนึ่งและข้อสองของคุณคือมันจะทำให้แบรนด์ของคุณมีความสม่ำเสมอคือการกำหนดเวลาในการโพสต์อะค่ะมันจะทำให้อย่างน้อยๆอะหน้าร้านของคุณอะเปิดทุกวันมีการเคลื่อนไหวทุกวันซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและอยากจะให้ทุกคนเอาฟีเจอร์นี้ไปใช้ถ้าเกิดว่าใครยังกำหนดเวลาในการโพสต์ใน Facebook หรือใน ไอ จี ไม่เป็นคอมเมนต์มาบอกมนได้มนจะได้ทำคลิปสอนเพราะมนบอกเลยว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ง่ายอะและดีสำหรับทุกๆคนและมันสำคัญมากที่จะทำให้แบรนด์ของคุณมีความสม่ำเสมอเป็นแบรนด์ที่เปิดร้านต้อนรับลูกค้าทุกๆวันนึกออกไหมคะวันนี้ก็จะเอาสามเคล็ดลับที่โคตรง่ายเอาจริงๆโคตรง่ายแต่คนมองข้ามเยอะมากและคนทำไม่ได้โคตรเยอะดังนั้นคุณรู้แล้วคุณเอาสามเคล็ดลับตรงนี้ไปทำมนเชื่อว่ามันจะทำให้แบรนด์ของคุณเติบโตทุกๆวันอย่างแน่นอนค่ะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย